แม่แอฟพาน้องปีเที่ยว แต่เอ๊ะจับโป๊ะได้ ตรงที่เพื่อนสนิทมาคอมเมนต์ บอกว่า บอกแล้วว่าให้พกหนุ่มไปอุ้มลูกดูพาเหรดด้วย อุ๊ยอุ๊ยแม่แอฟก็รีบมาตอบว่าลืมพกไปด้วย แต่ที่สำคัญคือมีหนุ่มมากดเลิฟให้อย่างไวเลย คนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน คือคุณพ่อน้องปี คุณสงกรานต์นั่นเอง
Made with love.
At MeowFinFin.
Please press like and subscribe to MeowFinFin channel. Thank you.
Made with love.